ด้วย finale ก็คือการแสดงของสถาบันดนตรีไทยนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะและเด็กๆคะเด็กๆเสร็จงานแล้วเราจะมีของขวัญจากสถานกงสุลเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้รับของขวัญด้วย
สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นการแสดงของเด็กเตรียมอนุบาลนะคะ ซึ่งนักเรียนจะ มีอายุอยู่ตั้งแต่3 ขวบถึง 6 ขวบค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นักเรียนจะเริ่มจากเพลงสวัสดี ซึ่งเราจะร้องกันอยู่ในห้องทุกวันตอนเริ่มเรียน แล้วจะต่อด้วยเพลงฉันเป็นคนไทยค่ะ Ready? พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ สวัสดีก่อนนะคะ 1 2 3 สวัสดี สวัสดี เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะฉันเป็นคนไทย
ฉันเป็นคนไทย ฉันเกิดอาศัยอยู่ในชาติหนึ่ง พอฉันโตวันโตคืน คนอื่นเขาถามว่าฉันเป็นใคร ผิวเนื้อหน้าสวย ตัวเล็ก เอวบางร่างไม่โตใหญ่ ขาวก็ไม่เชิง ดำก็ไม่ใช่ ท่าทางงามใจ เขาว่าฉันเป็นคนดี สายเลือดฉันเป็นคนไทย ถึงอยู่แสนไกลบ้านเกิดปัตตภี ถึงอยู่บนพื้นดิน ไหน ฉันเป็นคนไทย ยิ่งในศักดิ์ศรี ชาติศาสน์กษัตริย์ จงรักยิ่งชีวี สร้างคุณงามความดี สมที่เป็นพุทธศาสนิกชน ฉันเป็นคนไทย ฉันเกิดอาศัยอยู่ในชาติหนึ่ง พอฉันโตวันโตคืน คนอื่นเขาถามว่าฉันเป็นใคร ผิวเหลืองหน้าสวย ตัวเล็ก เอวบางร่างไม่โตใหญ่ ขาวก็ไม่เชิง ดำก็ไม่ใช่ ท่าทางงามใจ เขาว่าฉันเป็นคนดี สายเลือดฉันเป็นคนไทย ถึงอยู่แสนไกลบ้านเกิดปัตตภี ถึงอยู่บนพื้นดิน ไหน ฉันเป็นคนไทย ยิ่งในศักดิ์ศรี ชาติศาสน์กษัตริย์ จงรักยิ่งชีวี สร้างคุณงามความดี สมที่เป็นพุทธศาสนิกชน
เดี๋ยวเอ้ยถ่ายรูปกับเด็กๆค่ะครูบัวด้วยค่ะ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นที่ใช้ ความสามารถชั้นสูงในการสอนนะคะ ถ้าไม่อดทนจริงๆนี่ต้องขอขอบคุณท่านครูบัวครูเอื้อยแล้วก็ลูกสาวนะคะเคยเข้าไปช่วยสอนอยู่ครั้งหนึ่งเป็นไข้เลยค่ะ นะคะก็นี่เป็นชั้น Pre Kindergarten หรือ Kindergarten นะคะประมาณ 3-4 ขวบไป นะคะก็ขอขอบคุณผู้ฝึกซ้อมนะคะเดี๋ยวเราก็ จะมีอะไรมาโชว์เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าน้ำจิ้มนะคะต่อไปจะเป็นคลาสที่โตอีกนิดหน่อยนะคะ